เวลา 22:45 น.ถึงเวลา 23 นาฬิกา พระอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีเมษแบบ 100% เต็ม สำหรับการเดินทางข้ามราศีของพระอาทิตย์ จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนั้น จะใช้เวลาในการเดินทาง 8 ชั่วโมง โดยช่วงเวลาที่พระอาทิตย์เข้าใกล้ราศีเมษและอยู่ประจำในราศีเมษนั้น จะกินระยะเวลา 30 วัน ในช่วงระยะเวลา 30 วันนี้ หากเรากล่าวมนตราหรือสวดมนตราซ้ำๆ จะทำให้เราได้รับพรในเรื่องของตำแหน่งทางสังคม เงิน ทอง และความก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่สูงขึ้นนะคะ สำหรับครั้งต่อไป เราจะกลับมาแบ่งปันความรู้ทางโหราศาสตร์เวทฮินดูในเรื่องใดนั้น ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจ ชอบในบทความหรือเกร็ดความรู้ที่เราแบ่งปันนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแบ่งปันกลุ่มเล็กๆของเราออกไปด้วยนะคะ ขอพระผู้เป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน โอมชานติ